ทำสิ่งนี้ทุกเช้า 5 นาที แล้วคุณจะดึงดูดสิ่งที่คุณปรารถนาทุกสิ่งค่ะ สวัสดีค่ะ ครูไนท์นะคะ จากช่องครูไนซ์ไกด์ความรักนะคะ และจากเพจครูไนซ์ไกด์ความรักค่ะ ถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปดีๆเกี่ยวกับจิตวิทยา ความรัก ความสัมพันธ์ และการใช้กฎแรงดึงดูด กดติดตามครูไนท์และเปิดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ครูไนท์จะลงให้คุณทุกๆสัปดาห์ค่ะ และครูไนท์ยังมีช่องทางอื่นๆ เช่น TikTok Instagram และ Facebook นะคะ ที่ให้คุณได้ติดตามค่ะ วันนี้นะคะ ครูไนท์มีเทคนิคการใช้กฎแรงดึงดูดนะคะ ที่จะทำให้คุณสมปรารถนาในทุกๆเรื่องค่ะ เริ่มแรกเลยนะคะ คุณจะต้องชัดเจนว่าตอนนี้คุณปรารถนาสิ่งไหนอยู่นะคะ การที่เราค่อยๆทำทีละเป้าหมายนะคะ จะทำให้เราโฟกัสได้อย่างเต็มที่นะคะ ความสำเร็จก็จะมาแบบเต็มร้อยค่ะ ดังนั้นตอนนี้นะคะ ครูไนท์อยากให้ทุกๆคนนะคะ ลองถามตัวเองว่าตอนนี้คุณอยากดึงดูดอะไรที่สุดนะ ไม่ว่าจะเป็นความรักนะคะ การงาน หรือว่าเรื่องของสุขภาพและการเงินนะคะ ให้คุณเลือกมาอย่างหนึ่งก่อน พอคุณสำเร็จตรงนี้แล้วเนี่ย คุณค่อยไปเรื่องถัดไปค่ะ หลังจากที่คุณตื่นนอนทุกเช้านะคะ สิ่งที่คุณไนท์อยากให้คุณทำก็คือ ให้คุณนะคะ รู้สึกดีกับตัวเองทันที อย่าเพิ่งจับมือถือ อย่าเพิ่งไปจับอะไรนะคะ ให้นอนอยู่บนเตียงก่อน แล้วให้รู้สึกดีนะคะ รู้สึกอย่างน้อยเราตื่นมาถูกไหมคะ เรามีลมหายใจ บางคนบอกว่า เอ๊ะ ทำไมจะต้องมาขอบคุณการมีลมหายใจ ง่ายๆเลยค่ะ การที่เรามีลมหายใจก็คือเรายังมีชีวิตอยู่ เรายังมีแรง เรายังมีความแข็งแรงที่จะออกมาลุกทำเป้าหมายของเราให้สำเร็จ ดังนั้นนะคะ พอคุณลืมตาขึ้นมาปุ๊บ อย่าเพิ่งจับมือถือ อย่าเพิ่งจับอะไรทั้งสิ้น ให้คุณรู้สึกดีกับตัวเองนะคะ หลับตานิ่งๆ แล้วบอกขอบคุณ เสร็จแล้วนะคะ ให้คุณลุกขึ้นมานั่ง ลุกขึ้นมานั่งนะคะ แล้วให้คุณนะคะ เอามือมาประสานกันแบบนี้นะคะ การที่เราเอามือมาประสานกันแบบนี้ เราจะรู้สึกถึงการเชื่อมต่อนะคะ ระหว่างมือของเราทั้งสองมือนะคะ กับร่างกายของเรา คุณลองกดลงไปอย่างนี้นะคะ แล้วเอามือพนมกันอย่างนี้ ให้แตะให้รู้สึกถึงมีแรงต้านนะคะ ให้เรารู้สึกแล้วก็ให้คุณหลับตาเบาๆนะคะ แล้วก็พูดในสิ่งที่คุณปรารถนา คุณจะต้องพูดเป็น present simple หรือปัจจุบันเท่านั้นนะคะ เช่น ถ้าตอนนี้คุณปรารถนาอยากมีความรักที่ดี ให้คุณพูดว่า ฉันมีความรักที่ดี ในขณะที่คุณหลับตาและทำมือแบบนี้นะคะ ให้คุณพูดแบบนี้ 3 ครั้งนะคะ หรือถ้าใครมีเป้าหมายอย่างอื่น คุณนายยกตัวอย่างให้อีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ เช่น ถ้าคุณปรารถนาอยากจะมีเงินนะ หรือความมั่งคั่งเข้ามาแบบไม่ขาดสาย ให้คุณพูดว่า ฉัน ดึงดูดความมั่งคั่ง ฉันมีเงินแบบที่ ใช้แบบสบายๆ คุณสามารถคิดคำใดๆก็ได้ค่ะ ที่คุณฟังแล้วคุณฟิน คุณอิน แต่ละคนจะอินหรือฟินไม่เหมือนกันถูกไหมคะ แต่สำคัญที่สุดนะ ประโยคที่คุณพูดค่ะ จะต้องเป็นประโยคปัจจุบัน ไม่ใช่ฉันจะมี หรือฉันมีไปแล้วนะคะ แนะนำให้ถ้าเป็นภาษาอังกฤษจะง่ายเลยนะ ถ้าใครที่ถนัดการพูดภาษาอังกฤษก็พูดว่า I am I have ค่ะ หรือฉันมี ฉันเป็น พูดไปเลยนะคะ ระหว่างที่คุณพูด 3 ครั้งเนี่ย ให้คุณเอามืออย่างนี้นะคะ ทำแบบนี้นะ คุณจะรู้สึกถึงคลื่นพลังงานที่ผ่านจากมือของคุณไปทั่วร่างกายของคุณ หลับตาแล้วพูด 3 ครั้งนะคะ ฉันมีความรักที่ดี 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 คุณลืมตาช้าๆนะคะ แล้วพูดว่า ขอบคุณที่ฉันมีความรักที่ดี พูดตบท้ายด้วยคำขอบคุณค่ะ ทำแบบที่ครูไนท์ทำนะคะ ทุกๆเช้า หลังจากนั้นนะคะ ให้คุณวางมือลงไปนะคะ แล้วสูดหายใจเข้าลึกๆนะคะ ท้องป่องนะคะ ให้เรารู้สึกถึงความผ่อนคลาย สูดหายใจเข้าเต็มปอดแบบผ่อนคลาย และ หายใจออกแบบเบาสบาย ทำแบบนี้ 3 ครั้งนะคะ คุณจะรู้สึกถึงความ โล่งโปร่งสบาย ที่ครูไนท์อยากให้คุณทำหลังจากพูดนะคะ affirmation หรือ self talk กับตัวเองเนี่ย 3 ครั้งนะคะ เพราะว่าคุณจะรู้สึกไม่กังวลและปล่อยวางผลลัพธ์ ที่สำคัญในการใช้กฎแรงดึงดูดคือการปล่อยวางผลลัพธ์ค่ะ ครูไนท์จะย้ำในทุกๆคลิป อย่ากังวล อย่าสงสัยทางมา อย่าคิดว่า เอ๊ะ แล้วจะมาได้ยังไง ทำแบบนี้ไปอีกนานไหมกว่าจะเจอคนที่ใช่ เทคนิคการหายใจเข้าลึกๆและหายใจออกแบบผ่อนคลายจะช่วยให้คุณลดความกังวลและความคาดหวังได้ค่ะ ซึ่งเมื่อไหร่ก็ตามนะ ถ้าคุณมีความคาดหวัง แล้วคุณมีความกังวลว่าผลลัพธ์เมื่อไหร่จะมา เมื่อไหร่คุณจะได้เงินก้อน คุณพูดไปแล้วไม่รู้กี่วันเมื่อไหร่จะได้ สิ่งเหล่านี้นะคะ คืออุปสรรคที่จะทำให้เป้าหมายของคุณมาไม่ถึงคุณนะคะ ให้คุณทำแบบนี้ทุกๆเช้านะ ทำจนเกิดความเคยชินและรู้สึกดี สำคัญนะคะ คุณจะต้องรู้สึกดีในขณะที่คุณทำ ตราบใดก็ตามที่คุณทำแบบนี้ คุณพูดแต่คุณไม่เชื่อ คุณสงสัย เท่ากับคุณไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ ดังนั้นสำคัญที่พลังงานภายในของคุณ และความรู้สึกของคุณในขณะที่พูด คุณเชื่อแค่ไหน คุณรู้สึกแค่ไหนในระหว่างที่คุณเอามือประสานกัน คุณรู้สึกดีแค่ไหนตอนที่คุณหายใจเข้าหายใจออกนะคะ ทำแบบนี้ค่ะ ทุกๆเช้า แล้วครูไนท์การันตีผลลัพธ์ให้กับคุณเลยค่ะ ว่าคุณจะดึงดูดทุกๆสิ่งที่คุณปรารถนาและคู่ควรกับคุณมาอย่างแน่นอน ครูไนท์ทำแบบนี้ทุกเช้าค่ะ และ อย่างหนึ่งเลยนะคะ ครูไนท์หายจากโรคที่เป็นอยู่นะคะ และกลับมาแข็งแรงได้ เพราะครูไนท์นะคะ พูดกับตัวเองว่า ฉันมีสุขภาพดี ฉันเป็นคนแข็งแรง ขอบคุณที่ฉันมีร่างกายที่แข็งแรงยอดเยี่ยม นี่แหละค่ะ คือคีย์การใช้กฎแรงดึงดูด พูดในสิ่งที่เป็นบวก พูดในสิ่งที่เป็นไปแล้วก็คือปัจจุบันนะคะ คือคุณมีแล้วคุณเป็นแล้วนะคะ และเชื่อและขอบคุณตบท้ายค่ะ ครูไนท์ขอให้ทุกๆคนมีความรักที่ดีและมีความสุขนะคะ